ขอบใจ ขอบใจมาก เออเออไม่มีให้ถอดเลยเดี๋ยวไม่ถอด
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน ขอถอดหน่อยถ้าใส่ก็ไม่ไหวจริงๆออกมาแบบนี้
อากาศมันร้อน
สวัสดีครับรังสิตร้ายไหมครับ อ๋อไม่ร้ายไม่ร้ายใช่ไหมไม่ร้ายพวกพวกเราชาว
พวกเราชาวนะที่
ชาว ชาวด้อมปอนด์ภูวินเป็นเด็กดีเนาะ
เขา เป็นเด็กดีใช่
อ่า
ใช่เออ
เป็นเป็นเด็กดีเนาะพวกเราเป็นเด็กดีกันเนาะ เอ๊ะทำไมตอนที่ถามว่าร้ายไหม
อย่ากลัวเลย อะไรนะเออยังไงจ๊ะ
พูดถึงวันนี้สมองผมมันยังไม่ค่อยรันมันยังยังไม่กลับมาจากปีใหม่เท่าไหร่
คิดถึงวันหยุดอยู่
ฮะ
คิดถึงวันหยุดอยู่ยังไม่
คิดถึงแฟนคลับมากกว่าอยากเจอทุกคน
อ๋อ โอ้ โหมันดีนะ
แต่ว่าแบบสมองมันยังไม่แล่นสมองยังไม่ทำงาน ฮะ
ปากหวานจังเลย
คิดถึงคนข้างๆไหมก็
โอ้ I miss you bro แน่นอนอยู่แล้ว
ข้างข้างนี้เหรอครับผม ข้างนี้เหรอก็ ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคิดถึงนะผม ไม่ไหวจ้ะ
อ๋อทางนี้คิดถึงอ่าไปไป
แต่คราวก่อนเราเคยมารวมพลที่นี่ตอนนั้นจำได้ว่าเราเรารวมพลที่ไหน เราเคยมาแล้ว
เอาจริงๆนะเรามา Future Park รังสิตเนี่ยเราเปลี่ยนที่รวมพลทุกครั้งเหมือนคนแบบเยอะขึ้นและเยอะขึ้นทุกครั้งที่เรามาเลย
ใช่ใช่โอ้โห เนาะ ใช่ครับผม อะไร มา
อะไรนะ
นี่แหละนั่นแหละครับ
อะไรนะ
เอาอีกรอบนึงเขาบอก
อะไรอะไรอีกรอบนึงครับ
รังสิตมันร้าย
รังสิตมันร้ายอีกรอบนึงเหรอครับผม ผมผมส่งแบบตัวแทนไปได้ไหมขาผมมันเริ่มเจ็บแล้ว
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรถึงแม้ขาผมมันเจ็บยังไงอ่ะมันก็ไม่เท่ากับเจ็บใจหรอก
มีใครดูเทปยังมีใครดูเทปยัง
มีใครดูคลิปหลังยัง
เออตอนนั้นผมปวดหลังจริงนะตอนข้างหลังผมแบบผูกผูกผูกเยอะไปหน่อย
ผมผม เชื่อ
เชื่อเลยนะผมเออจนไม่เห็นก็ตาเลย ใจเจ็บ
อะไรนะ ใจ
ถึงใจจะเจ็บแค่ไหนอ่ะก็ไม่เท่ากับเจ็บใจที่เขามีเจ้าของแล้วเราใจนี้มีเจ้าของ
เราคุณเป็นเจ้าของยัง
ผมนะครับโอ้ยผมมาแล้วผมมีทุกคนเป็นเจ้าของผมหมดเลยเดี๋ยวนี้ วาสนาใครดีล่ะเนี่ย เหลืออะไร เอาใจมามีหน่อยไอ้เลิฟเขาบอกให้เอาใจมามีหน่อยไอ้ดี ภาพหายากหรือเปล่า
ภาพภาพหายากรอดูใน วี อาร์ แล้วกัน
โอ้ โอ้สุด
วี อาร์ หวานไหมเหรอ หวานเบอร์ไหนดีแบบเวลา
ๆฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหวานเบอร์ไหนดี วี อาร์
เอาเวลาหวาน อยู่ที่ว่าจะเอาหวานระดับไหนดีครับมีหวานมากหวานกลางหวานน้อย
เอาหวานมาก เอาหวานมากเหรอ หวานหวานตัดขานี่คือแบบไหนมีใครลองทำให้ดูหน่อยสิหวานตัดขาเนี่ย
หวานตัดขาแบบว่าเป็นยังไงใช่ผมว่าจะแบบโอ้โห
อะไรนะ ต่อก็คือเดี๋ยวรอดูซีรีส์ก่อนและ อาจจะเป็นเบาหวานแล้วมาบอก โอ้โห
ไม่เป็นหรอก ไม่เป็นหรอกทุกคนน่ารักขนาดนี้ไม่เป็นหรอก
ในซีรีส์ถอดมากกว่านี้ไหม
ไม่มีแล้วอ่ะ
พี่มดป่ะพี่มดป่ะ
เพื่อนนางเราถอดเยอะแล้วอ่ะ
อืม
นะอันนี้เป็น feel แบบว่ารักใสๆที่ที่แบบว่าดูแล้วแบบจิกหมอนด้วย เพื่อนนายเครียดละ
ฮะ
หมอนขาดเลยไหมเหรอโอ้โห
โอ้โห ก็
ก็
น่าจะอยู่ที่หมอนที่บ้านแล้วแหละแรงแค่ไหน
หรือหรือหรือไม่ถ้าเกิดแบบว่าอยากจะแบบมีหมอนปูเยอะๆไว้สำหรับจีบกันเนี่ยสามารถไปซื้อ merchandise ของ เป็นตุ๊กตาปอนด์ภูวินนะครับผมซื้อได้นะครับนั่นแหละก็ครับ
ครับผม
นะครับ
เท่ไหมหนุ่มวิศวะเท่ไหม
โห เท่เท่ รู้สึกว่าเท่มากเลย
หล่อเท่มากเหรอ
เออเท่จะออกถามคุณว่าเท่ไหมล่ะ
ครับผมรอแค่ฉากที่คุณอยู่กับพี่ชายคุณคุณดูอยู่ที่บ้านแล้วกันว่ามันจะเท่แค่ไหน
เออ เออ ไม่ใช่แบบนิยายไหมครับ
นี่อ่ามีหนึ่งคนตรงนี้
ครับผม
อ่ามีมีคนยกมืออยู่มีคนยกมืออยู่คนนี้อ่านนิยายมาแล้ว ไม่เป็นไรคนที่อ่านนิยายมาแล้วน่าจะรู้กันอยู่แล้วคนที่ยังไม่อ่านนิยายเราไม่ spoil ดีกว่า
ไม่ spoil ดีกว่าใช่แล้วไปลองติดตามกันดีกว่านะครับผมก็ สนุกแน่นอน
ครับผม
ใช่ไหม
จริง
อืมอ่า
แล้วเป็นไงบ้างทุกคนปีใหม่ครับได้ไปเที่ยวไหนกันไหม
ที่ไปเที่ยวไหนกันนะครับ กลับบ้านบ้านอยู่ที่ไหน อ๋อเพชรบุรี
ไปจันทบุรีกันมา
อะไรนะ โอ้ ทุเรียน วันนี้สวนโอ้โห ชวนเข้าบ้านเร็ว เลิศมาก เที่ยวสวยเที่ยวสวย
อะไรนะ ตุ๊กตุ๊กแพงไหมเออตุ๊กตุ๊กแพงอยู่ขอค่าตุ๊กตุ๊กหน่อย
คุณไปทำอะไรมาคุณไม่ได้ตุ๊กตุ๊กมา
ฮะ
คุณไปนั่งตุ๊กตุ๊กทัวร์กรุงเทพมาเหรอ
อ้าวเอ๊ะ
เป็นแบบอะไรนะผมผม
อันนี้คือคุณไม่รู้เหรอจริงเหรอ
เพราะว่าเขาผมป่วยไงเออผมไม่ได้เล่นโซเชียลไง
ไม่ คุณ
อะไรนะทำไมอ่ะ
ที่ผมไปหาคุณน่ะ
อ๋อเอาไปกันแล้วเหรอ
ผมก็ตุ๊กตุ๊กไปนะ
เอาไม่รู้ได้เหรอโอ้โห
ใช่ผมไม่มีรถนะ
อ๋อสุดยอดเลยครับผมเดี๋ยว
เออแพงเหมือนกันนะวันนั้นน่ะตุ๊กตุ๊กอ่ะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
เขาคิดผมสี่ร้อยอ่ะ
อ๋อสี่ร้อยเลยเหรอ
โอ้โห ขอหน่อยได้ไหม
พอพอโอเคแต่แล้วได้ละ
โอ้ ผมอุตส่าห์ไปหาคุณนะวันที่หนึ่งมกรา
โอ้โห
ขอหน่อยได้ไหมอ่ะ
มากี่โมงมากี่โมงดีกว่าแล้วนะโอ้โห
อ่า
ซิ่งมาเลยซิ่งมาเลย
เขาเรียกว่าราคาตุกๆตามเวลาที่มาครับผม
ครับผม ราคาตุกๆตามเวลาที่มา เลิศอยู่นะ
ก็คุณก็เลิศอยู่เหมือนกันครับผม
โอ้ สุดๆเลยครับผมไม่ป่วย
ครับผมไม่แต่เอาจริงๆปีใหม่นี้ก็เป็นปีใหม่ที่เป็นแบบ new experience เหมือนกันนะแบบสนุกเหมือนกัน
ใช่
ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้มานั่งตุกๆตอน เวลาตีสองในวันที่หนึ่งมกรา
Yes
ใช่
สุดจัด
สุดจัดคุณก็สุดจัด
สี่สี่ร้อยโหแพงมาก
ใช่แพงมากแพงมากจริงๆแต่ไม่เป็นไรไปหา
โอ้
best partner
เออ
โอเค
สวัสดีจ้า
Happy New Year สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่จ้ะ
เนี่ยแล้วพอผมไปถึงปุ๊บคุณก็อยู่กับผมแค่สิบสิบห้านาทีแล้วคุณก็กลับเลยป่วย
อ๋ออ๋อตอนผมป่วยอะผมก็แบบว่าอ่าวันนั้นอะรอรอดังด้วยไงนั่นอะผมก็แบบมันไม่รอนะผมมันมาช้าก็ให้มัน
อืม เอาสรุปเราดังผมไม่รอผมเหรอ
รอคุณด้วยดิโอ้โหคุณคุณโทรมาโทรมาหาบอกว่า โอ้เนี่ยรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแล้วเดี๋ยวโอเคได้เดี๋ยวอยู่รอเลย จะบอกเลยให้ตอนแรกอะทักมาตั้งแต่เช้าแล้วว่าคืนนี้ไปไหน
อ่า
ไม่ตอบ มาตอบอีกทีตอนตีหนึ่ง
ยอมรับ
ว่าอยู่ไหน
ยอมรับว่าไม่เห็นก็เลยต้องไปไถ่บาปหน่อย
โอ้ ยครับผมอ่าก็เลยยอมนั่งตุ๊กๆมาเลยโอเค
ก็เลยรีบรีบโทรไปหารีบรีบโทรไปไถ่บาป
ครับผม
อืม
ครับแล้ววันแล้ววันเกิดปีนี้ของขวัญวันเกิด
โอ้โห ยังไม่ถึงเลยนะวันเกิดเขาเขายังไม่ถึงเลยเขาส่งของขวัญแล้วเหรอ
อีกยี่สิบกว่าวันเองอีกยี่สิบกว่าวันเอง
อีกยี่สิบกว่าวันเอง งั้นถามงั้นถามคนนี้ดีกว่าว่าเขาได้เตรียมของขวัญวันเกิดให้คุณหรือยัง
ไม่ต้องให้อะไรหรอกครับแค่แบบมาเจอกันที่งานนี้ก็พอแล้ว เออเดี๋ยวพอเดี๋ยวกลางปีสิ้นปีเดี๋ยวมีคนเยอะกว่านี้แน่นอนใช่ไหม
อ่า
นะ นะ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  นะเยอะเยอะ ใช่ไหมใช่ไหม เยอะดิ ไม่สบายเป็นไงก็จริงๆแล้วตอนแรกคือไอไอมาตลอดนะ I love you ยาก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 
I love you รัวๆเลยนะสามเดือนเนี่ย
เออไอรัวๆเลยก็คือไอแล้วตอนแรกก็ก็ไอมาตลอดแต่ว่าแบบคือตอนแรกมันเหมือนว่าที่ไปกลับไปศรีสะเกษไปหาแบบที่บ้านมาก็ไอ ตลอดอะไรตอนแรกก็เหมือนแบบเป็นเป็นเป็นหวัดปกติแพ้อากาศ
อ่า
ทีเนี้ยก็ไปเจอสตาร์ลิมปิกมาก็นั่นแหละครับกลับมาก็คือป่วยแต่ไม่ใช่เราไปถ่ายซีรีส์แล้วผมไม่มีเสียงเลย
คือ ต้องให้ context ว่า เป็นหวัดตั้งแต่ก่อนไปโอซาก้า จนตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ ใกล้ใกล้แล้วนี่คือใกล้เลยครับ
ใกล้จะกลับมาไออีกรอบแล้ว ยอกยอกก็ใกล้ใกล้หายแล้วนะครับเพราะว่าก็พยายามแบบดูแลตัวเองไงเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแล้วฝุ่นเยอะด้วยไงแล้วเราเป็นคนแพ้อากาศง่ายก็นั่นแหละทุกค่นก็ดูแลสุขภาพด้วยนะ
อืม ใช อืม
แต่คุณคุณติดผมกี่รอบแล้วเนี่ยคุณก็มีไอบ้างเป็นหวัดบ้างแต่ไม่เท่าผม
เข้าใจ เท่าเท่าคุณคือเท่าคุณอ่ะ มันใช่แต่เท่าคุณเนี่ยมันคือติดคุณมาสามรอบแล้ว แล้วผมผ่านรอบที่สามแล้วรีบๆหายรีบๆหายมา
ก็ผมใกล้หายแล้วล่ะมานะจ๊ะ
นะจ๊ะ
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 โอ
นอนดึกนะค้รับผมผมนอนเร็วเป็นคนนอนเร็วไม่ค่อยได้เลยครับเป็นชอบใช้ชีวิตกลางคืนอะเป็นแบทแมนอะ อารมณ์ติสอารมณ์อารมณ์ติส
คริส อ๋อนึกว่าเป็นแบทแมนที่แบบออกไปพิทักษ์กรุงเทพ
กรุงเทพเออไม่ใช่
ไม่ใช่อารมณ์คริส นะอ๋อเออไม่ได้เป็นสไปเดอร์แมนแล้วเหรอ
ผมเป็นได้หมดนะครับผม
ฮะ
นั่นแหละ เราก็นะ เราก็
เป็นได้หมดนี่เป็นอะไรได้บ้าง
เป็น เป็นแบบไหนอ่ะ ไม่บอกหรอก อะไรนะ ต่อใจผมมีพี่ถามอะไรนะ
ฮะ
พี่ถามอะไร
เป็นแบบไหนได้บ้าง
เป็นแบบไหนได้บ้าง อยากให้เอาใจแบบนี้ใช่ไหมเห็นไหม เป็นแบบไหนอ่ะ
เป็นแบบไหนได้บ้าง แต่ยังเป็นแบบเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
เป็นแฟนเลยก็ได้นะ เอาใจแบบนี้ไหมล่ะโอเค โอเค โอเค นั่นแหละครับผม
แต่รู้เลยนะว่าเปิดปีใหม่อะสมองเรายังไม่มากันทั้งคู่
นะ สมมติว่าเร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 าจะเล่นจัดเลยตอนนี้
ยังไม่ซิงกัน ยังยังไม่ซิงกันยังสมองยังทิ้งไว้อยู่ที่บ้านอยู่
นั่นแหละนั่นแหละ
มาแต่ตัว
มาแต่ตัวนะ
แต่โอเคไหมอะงานวันนี้ ทุกคนทุกคนโอเคไหม โอเคโอเคกันใช่ไหม
โอเคมาก
แต่เปิดปีใหม่แล้วกลับไปทำงานกันหรือยังกลับไปโรงเรียนกันหรือยัง กลับแล้วใช่ไหมเป็นไง
ตั้งใจทำงาน
กลับไปทำงานแล้วเป็นยังไง เหนื่อยเหรอ
ไม่อยากทำหรอ
ฮะ งานท่วมหัวเลยเหรอจริงเหรอนี่เปิดปีใหม่เองนะ โอ้ อยากเล่า เดี๋ยวแม่ โอ้โห
ลาที่นี่คือลาออกเขาบอก
ฮะ อยากเล่นมุกอะแต่มันคิดไม่ทันอะ
เหมือนกันนะคิดไม่ทันเหมือนกันก็เลยยืนเงียบๆอยู่
นะยืนเราสามารถยืนแบบไม่ถือไมค์แล้วเราหล่อได้ไงแล้วคนเขาเขาแบบ เนี่ย อะไรลองแบบทำเป็นแบบคนที่หล่อที่สุดในประเทศไทยสิ
โอ้ยนึกว่า
ทำไมล่ะ
นึกว่าชั้นจีมาตลอดที่ไหนได้ชั้นสูง
ยังมีคนที่มากมายที่หล่อกว่าเจไทยนะครับผม
นะในลองไหนลองทำซิเป็นแบบคนหล่อ ขอจังหวะแบบก้มหน้าลงมาแบบปิดตาแล้วก็ขึ้นมาแล้วลืมตาแบบจิกกล้องเลยนะ
โยกอะไรเดี๋ยวระหว่างระหว่างอ่าห้ามเลยทำไม่หมด
ว้าวุ่นแล้ว
ผมไม่ต้องทำให้ดูแล้วมั้ง
หัวใจว้าวุ่นแล้ว ระบบนวดแล้วค่ะ
เขินว่ะ
พี่พระเอกพี่พระเอก
ใช่ป่ะเขิน
ตอนแรกอะ ตอนแรกเห็นวางไมค์ลงไปนึกว่าจะทำแบบนี้ โอ้โอ้โอ้
วางวางไปจองกุ๊กอ่ะเออเขินนะ
ยังไงดิยังไงดิวางไมค์แบบจงรู้ว่าต้องเต้นไง
โอ้ยแค่นี้พอ
แค่นี้พอ
แค่นี้พอแค่นี้พอ
เก็บเต็มเต็มไว้เมื่อไหร่
อ่ะอย่าบอกนะ spoil เหรอ
เร็วๆนี้เดี๋ยวก็มีงานให้ได้เต้นแหละ
อ่าเก็บไว้ก่อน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 
รอไปดูกันแล้วกัน เก็บไว้ก่อนดีกว่าเก็บไว้ก่อน
อุ้ยผมว่าเราอยู่ฝั่งนี้เยอะแล้วฝั่งนู้นเนี่ยไปกันบ้าง ฮัลโหล
กระดุมไม่ทำงานเหรอ
ผมไม่ทำงานเหรอ
บอกให้ติดกลับไม่ได้ดึงก่อน
Muscle Man Muscle Man
มัมมี่จะคิดแล้ว
ไอ้นะอะไรนะให้ให้ตอบอะไรนะโอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วฉันต้องทำไงเนี่ย
ฮะ ไหน
ไอ้นะอะไรนะให้ให้ วันที่ยี่สิบหรอ
คุณคุณรู้ตารางงานเขาล่วงหน้าใช่ไหมเนี่ยคุณอ่ะ
เออรู้ได้ไงอ่ะ ใครใครประกาศ
แอดมินค่ะ
อ๋อบ้านบ้านเบสฉันประกาศเหรอจริงเหรอ อ๋อเหรอพูดได้แล้วเหรอ
อย่ายุมเขานะลูก
พูด อ๋อยังยัง ยังไม่ยังไม่บอกอ๋อลงวันที่ไปแล้วแต่ยังไม่บอกว่าคืองานอะไรใช่ไหม
บอกเลยนะว่างานเขาโคตรปังอ่ะ โอ้ปังจริง
แล้วเรารู้ได้ไง
งั้นงั้นถือว่าผมไม่ได้
ผมรู้ทุกอย่างอะครับผม
ผมไม่ได้พูดแล้วกันอันนี้อะไรนะผมไปงานที่ไหนนะ
มาถึงวันที่ยี่สิบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
หลังหลังจากที่เรากลับมาจากนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมันพูดได้เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ผมรู้อะไรผมพูดเดี๋ยวผมโดนว่านะ
อย่าอย่าเลยใช่ไหมรอรออีกนิดนึงนะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้แล้ว
ผมผมผม spoil ผม spoil ผม spoil ให้ไม่โดนว่าด้วยนะแต่ผมจะ hint hint ให้เอาปะล่ะ เอาถ้าผมให้ผม hint ไหมให้ผม hint ไหม
ได้ได้ได้
ไปเอาเป็นว่าคือไปไปไปร่วมงานกับ ที่ที่หนึ่งที่
เราชอบหน้าพี่มิวพี่มิวคือแบบ
ไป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 ร่วมงานอะไรเทเทยอง เอ็น ซี ที อ่ะเขาอยู่อยู่ที่ไหนแต่ว่า แต่เทแต่เทยองเขาคงไม่ไม่ได้ไปอ่ะ
ที่ที่มีหอไอเฟลหรือเปล่า
ไปร่วมงานกับแทยองแต่แทยองคงไม่ได้ไป
ก็ผมก็ผมไปว่าเทยอง เอ็น ซี ที ไงแค่นั้นแหละที่เหลือก็เดาเองแล้วกันนะ
อ๋อแทยองคือคำใบ้
อะ
แทยองคือคำใบ้
เทยอง เอ็น ซี ที คำใบ้
อ่าโอเค
พูดมาเลยก็ได้
รู้ยังอ่ะรู้ยังอ่ะ ตามนั้นแหละ
อะไรนะ
รู้หมดแล้ว
เขาเอาเขารู้กันหมดแล้วเหรอ งั้น
แล้วแล้วแล้วเดือนหน้าแล้วเดือนหน้าเราไปไหนนะเดือนหน้าเราไปไหนนะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เดือนหน้าเราไปไหนนะ
เดือนเดือนเดือนหน้าเอาวีซ่าให้ผ่านก่อน
เออ
อ๋ออ๋อพี่มิวพี่มิวไม่ไหวแล้ว
sorry sorry
พี่มิวไม่ไหวแล้วเดือนเดือนหน้าอุบไปก่อนเอาวีซ่าให้ผ่านก่อน
เดือนหน้าไปแค่สไปเดอร์แมนก็พอแล้วล่ะ ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกคนเชื่อผมไม่มีใครรู้หรอก นั่นแหละตามนั้นแหละครับผมครับผม
ครับ ตามนั้นครับเอาจริงๆป่ะยิ่งเอาเราสองคนขึ้นมาพูดเนี่ยผมว่า
สักพักหนึ่ง
สิ่งในบริษัทหลายๆอย่างในบริษัทมันจะยิ่งหลุดเข้าไปเรื่อย
แต่ว่านั่นแหละครับผมก็ถึงแม้ว่าจะติดตามพวกเราก็นะครับใครดูซีรีส์ วี อาร์ ก็อย่าลืมไปซื้อ merchandise นะครับผมตุ๊กตาเราสองคนด้วยนะครับผม แค่นี้แหละผมเคาน์เตอร์หนึ่งก็ไม่ว่าผมละ
ๆ
แล้วเคาน์เตอร์หนึ่งไม่ว่าผมเลย
มึงพูดเองนะกูไม่เกี่ยวนะ
ผมรักที่ถาครับครับ อ๋ออยากรู้ใช่ไหมเอาเหตุผลก็คือถ้าเกิดเป็นเหตุผลแบบจริงๆก็ คือเสื้อตอนนั้นอ่ะมันคือผมรอทาง magazine ญี่ปุ่นเขาลงอยู่ ผมรอมาเกือบปีแล้ว
อ๋อจริงเหรอเขาเพิ่งลงรูปเซตนั้นเหรอ
ผมคือผมเห็นในทวิตเตอร์มีคนลงรูปว่าโอเคลงได้แล้วคืออยากลงมานานแล้วล่ะปีนึงแล้วนะรูปนั้นอ่ะ
อ๋อจริงปะ
ที่เราไปญี่ปุ่นที่เราไปญี่ปุ่นคุณยังมาเม้นแซวผมอยู่เลย
ใช่ ไม่หมายถึงว่าแบบผมเพิ่งรู้ว่าเขาเพิ่งลงไงผมคิดว่าเขาลงไปตั้งนานแล้ว
ใช่จริงๆเขาก็อาจจะลงนานแล้วแต่ผมเพิ่งเห็นแหละเออ
รอผมลงไปตั้งนาน
ไม่ตอนนั้นคุณลงอันนี้ที่เป็นชุดอ่า
อ๋อชุดญี่ปุ่น
กิโมโนป่ะใช่ป่ะ
ยูกาตะ
ยูกาตะอ่าใช่ใช่ใช่ยูกาตะ
ยูกาตะ คิมิโนคิมิโนของผู้หญิง
อ๋อโอ้โทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอายังยังไม่ตีครับยังไม่ตี
อ่า โกเมนาไซโกเมนาไซโกเมนาไซโอเค
ฮะ ก็เหมือนในนี่ไงเหมือนรูปของพี่จิมมี่กับพี่ซีในสตาร์ลิมปิกแล้วก็ตัดภาพมารูปเราสองคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเล่าดิมันเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงไม่ไม่คือตอนนั้นคุณอ่ะไม่ได้คุณมาแทบไม่ได้แฟนผมเลยอ่า
เอาจริงๆว่าจำไม่ได้ด้วยว่าทำหน้านั้นตอนไหนแล้วทำเพราะอะไรด้วย
เออ
อยากฟังจากคนถ่ายปะอยากฟังจากคนถ่าย
ทำไมอ่ะ
เอาเป็นคนถ่ายเหรอจริงเหรอ
ไม่คือตอนที่ปอนลงเซตแรกอะแล้วภูวินยังไม่ได้ลง
อ่า
ตอนที่ขอเวลานอกปอนมากินน้ำแล้วไม่ได้คุยกับโค้ชแล้วภูวินไปคุยกับโค้ช
อ่าฮะ
ก็เลยเดินแบบน่าจะไปบอกปอนเรื่องเก มั้งแต่ว่าภาพมันออกมาอย่างนั้นอะ
อ๋อเหรอภาพมันออกมาอย่างนั้นเหรอ
แต่จริงๆแบบ
อายนะ
อย่างนี้
ผมยังไม่ได้วีนอะไรเลยนะ ผมขอโทษที่ผมเป็นหน้าตาไอ้ผมหน้าหน้าผมเป็นคนที่
น่ารักเออ
ค่อนข้างวีน
น่ารักแล้วรักไหม เออรัก รักอยู่แล้วแหละนะรักรักแล้ว ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่สาววายเขาสมองไหลยังสาววาย เออเออ
อย่านะ ผมทำจริงขึ้นมาทุกคนในนี้จะหนาวนะ
อยู่อยู่อยู่ที่กองนะ อยู่ที่กองนะแค่ไม่มีไม่แค่ไม่มีคนถ่ายแค่นั้นแหละ มันชอบมาแกล้งผมประจำเลย เออ
อย่านะ
แต่ของดีๆอ่ะเขาก็นานๆดูที กลัวกลัวเดี๋ยวสมองจะไหลไปหมดไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวถ้าวันไหนดวงจะได้เห็นเดี๋ยวก็ได้เห็นเองนะจ๊ะ โอ้ไม่ไม่ไม่ไหลตรงนี้หรอก
บนบนไว้ว่าอะไร
แจกใครอ่ะแจกใครอ่ะแจกใครอ่ะ
จริงว่าแจกพันหนึ่งเลย แจกพันหนึ่งกี่รางวัล ให้ใคร ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ของดีๆมันก็ต้องเก็บไว้หน่อย
เออ
ไม่ได้นะเราอยู่ในที่สาธารณะเราจะมาทำอะไรแบบนี้ไม่ได้นะ
ถ้าอยากได้อ่ะอยากได้อ่ะไปไปไปแท็ก
อะไรนะ
Winny สตางค์พวกเนี้ยบอกว่าให้ถ้าเกิดมี moment ให้แอบถ่ายไว้หน่อยแล้วกันนะ
เนี่ยแล้วอยู่ในที่สถานสาธารณะไม่พอกล้องเยอะขนาดนี้ด้วย อะไรนะ
อยากได้ไปขออโลนิวขอ Winny ขอสตางค์ขอพี่ขอมุมขอคนในกองแล้วกันนะจ๊ะทุกคนนะตรงนี้อ่า
อะไรนะ
อ่า
ในซีรีส์ยังกล้าทำ
ในซีรีส์เราซีรีส์เราไม่ได้ทำในที่สาธารณะแต่แค่มัน on air ไหมคนสาธารณะเฉย
จริง
เข้าใจไหมจ๊ะ
จริง
มาเลยจ้ะ เดี๋ยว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  เอาล่ะ มีทวิตมีทวิตเท่าไหร่เลยมีทวิตเท่าไหร่เลยเจ๊มัน เราต้องมีเสียแต่ว่าเรามาถ่ายไปเนี่ย น่ารักทุกคน เอ้ยคนคนมาเสร็จแล้วคนมาเสร็จแล้วจำได้ไหม
ไม่ทันแต่กูถ่ายอยู่ ทันปะทันไหม ทันไหมของมึงอะ อะไรเขาทำอะไรกูอ่ะไม่ทันกูไม่สนใจ บินแล้ว นางหอมแก้มปะ สาวไว้ตายห่าแล้วตอนนี้ชิบหาย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเราด้วย
เดี๋ยวกูตัดให้ของกูเมย์ของกูเมย์ของกูเมย์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
สาวไว้กลับมาก่อนครับ
ไม่อยู่แล้วใจไม่อยู่แล้ว
สาวไว้กลับมาก่อน
ไหลไปกับท่อระบายน้ำมันไม่มีแล้ว จริงมาก
มาทำพี่มาอย่ายอมอย่ายอม
ไม่ไหวแล้ว